This is Met 107 FM.
Met in Focus.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met in Focus.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met in Focus. Met in Focus.
Good morning Metster นะคะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วง Met in Focus กันนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะมา In Focus กันนะคะ กับหมอปรัชนะคะนายแพทย์ปรัชญาพรประชาวัฒน์นะคะ จากโรงพยาบาล IDL นะคะ ซึ่งวันนี้ topic ของเราน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เป็น topic นะคะ เสริมหน้าอกส่องกล้องต่างจากการเสริมหน้าอกแบบอื่นอย่างไรนะคะ ต้อนรับคุณหมอนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
วันนี้ topic น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่อง topic ที่หลายๆคนก็น่าจะสนใจกันนะคะ เรื่องของการเสริมหน้าอก ทีนี้เนี่ยอันดับแรกเลยอยากจะถามคุณหมอก่อนเลยนะคะว่าเสริมหน้าอกเนี่ยจริงๆมันมีกี่แบบคะคุณหมอ
จริงๆเสริมหน้าอกในปัจจุบันนะครับก็ผมว่าหลักๆก็น่าจะมีอยู่สามแผลเนาะสามแผลแบบนี้น่าจะหมายถึงแผลใช่ไหม
ค่ะผมคะไม่มีความรู้เลยก็เลยอยากรู้ว่ามันมีแบบไหนบ้าง
ครับผมก็ ครับผม ก็อาจจะมีแผล รักแร้นะครับแล้วก็แผลบริเวณรอบปานนมนะครับนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็แผลใต้ราวนมนะครับแผลใต้ราวนมนะครับหลักๆเนี่ยผมว่าที่ทำเป็นปัจจุบันเนี่ยบ่อยๆกันก็น่าจะเป็นสามแผลครับ
อะไรนะคะคุณหมอขออีกทีนึงนะคะ
หลักๆที่ทำกันในปัจจุบันก็น่าจะผ่านสามแผลนี้ครับ
อ๋อ3แผลนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเนี่ย
ใช่ครับ
ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าเสริมหน้าอกส่องกล้องอันนี้คือ มันคือยังไงคะคุณหมอ
อ๋อก็ <coughs> ก็จริงๆ ถ้าเกิดว่า ย้อนกันไปก็ ผมว่าจริงๆเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนก็จะทำเป็นแผลรักแร้กันเนาะ นะครับนะเพราะว่าก็ข้อดีชัดๆเลยเนาะก็คือว่า
ค่ะ
มันทำให้ตรงบริเวณเต้านมเนี่ยมันไม่มีแผลเลยใช่ไหมครับใช่ครับแต่คราวนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีพวกอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องกล้องเรื่องอะไรเนี่ยมันยังไม่มีเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยปัญหาที่เราเจอกันบ่อยก็คือว่าเวลาเราทำผ่านแผลรักแร้เนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
บางทีก็ จะเลือดออกเยอะอะไรนะครับหรือว่าแม้กระทั่งการเลาะเนี่ยอาจจะน้อยไปหรือแม้กระทั่งอาจจะมากไป นะครับนะเพราะว่าใช้ความใช้ความอะไรล่ะกับ ใช้ความรู้สึกเป็นหลักนะ <laughs> เพราะว่ารักแร้กับเต้านมตรงบริเวณที่เราทำเนี่ยมันค่อนข้างไกลกันนะเพราะฉะนั้นก็จะใช้ความรู้สึกของคุณหมอนั่นแหละที่เขาทำว่าเออเนี่ยประมาณนี้น่าจะได้นะอะไรประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช้การแบบคาดคะเนเนาะแล้วก็เส้นเลือดมันก็แบบว่า
ค่ะ
เวลามันขาดมันก็ยากที่จะไปห้ามนะครับนะแต่คือส่วนใหญ่มันจะเป็นเส้นเลือดที่มันไม่ได้เป็นเส้นเลือดใหญ่ที่แบบอันตรายถึงแก่ชีวิตอยู่แล้วนะครับคือพอผ่านไปสักพักหนึ่งมันก็จะสามารถหยุดได้เองเนาะเราก็จะแก้ปัญหาโดยการว่ามันก็ใส่สายระบายนะครับนะให้เลือดมัน
ค่ะ ค่ะ
ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพจำสมัยก่อนก็คือว่าจะแบบพอเสริมหน้าอกเสร็จปุ๊บก็จะต้องมีสายระบายออกมาจากรักแร้หรือออกมาจากเต้านมสองข้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ใช่ ใช่ครับแต่คราวนี้เนี่ยพอผ่านมาปุ๊บเนี่ย เราก็รู้สึกว่าการที่เลือดมันออกเยอะเนี่ย แผลรักแร้เนี่ยถ้าเกิดว่าบางเคสส่วนใหญ่เอ๊ะมันก็จะมีเคสที่มีปัญหาเยอะเหมือนกันนี่ผมก็ตอบไม่ได้เนาะ
ค่ะ
ว่าส่วนใหญ่หรือว่าส่วนน้อยนะครับนะแต่เพียงว่าเราก็เจอเรื่อยๆว่ามันก็จะมีปัญหาเช่น มันอาจจะ มีผังผืด ค่อนข้างแข็งอะไรเงี้ยหดรัดอะไรเงี้ยครับทรงหน้าอกดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติหรือแม้กระทั่ง ในเคสที่เราเลาะคุณหมอเลาะน้อยเกินไปก็ปรากฏว่าตัวซิลิโคน ก็จะอยู่สูงๆดูไม่เป็นธรรมชาติหรือในเคสที่เลาะเยอะเลาะเยอะเกินไปเนี่ยซิลิโคนก็หลุดก็ต่ำก็แบบอยู่แถวๆ
อืม
จะลงไปที่ท้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่เหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ยุคสมัยเปลี่ยนไปก็เลยว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเรามาเสริมแผลใกล้ๆเต้านมก็คือเป็นแผลใต้ราวนมซะ ปัญหามันก็จะน้อยกว่า
อื มค่ะ
ครับนะซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าหนึ่งแผลมันอยู่ค่อนข้างใกล้บริเวณที่เราอยากเสริมเนาะ
ค่ะ
นะครับนะการเลาะก็จะคุณหมอเขาก็จะทำได้ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไร precise คือได้พอดีได้พอดี
ค่ะ
ได้พอดีกับซิลิโคนที่วางแผนไว้ การห้ามเลือดก็ทำได้ดีกว่าเพราะว่ามันอยู่ใกล้ละเราก็สามารถมองเห็นจากผ่านแผลได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วอุปกรณ์ก็พอห้ามเลือดทันเพราะฉะนั้นพอห้ามเลือดได้ดีเลือดก็ไม่ค่อย ออกเยอะ คนไข้ก็แบบพักฟื้นไวนะครับแล้วก็ปัญหาพวกผังผืดต่างๆอะไรมันก็เริ่มน้อยลงนะครับนะมันก็เลยทำให้ยุคสมัยช่วงเนี้ยก็จะแบบเอ๊ะแผลใต้ราวนมเนี่ยก็ถือว่า ส่วนใหญ่ก็คุณหมอก็จะทำกันแนะนำกัน ครับ
ค่ะแล้วจริงๆแล้วการส่องผ่าแบบส่องกล้องเนี่ยก็คือสามารถทำได้3จุดเลยไหมคะคุณหมอ
ครับผม จริงๆก็ทำได้หมดนะแต่เพียงว่าผมว่ามองว่าตัวแผล ราวนมกับแผลปานนมจริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้กล้องเข้าไปช่วยก็ได้นะเพราะว่าจริงๆระยะทางมันไม่ไกลละ
อา ค่ะ
มันแบบมองเห็นละประมาณสัก10 เซนเนี่ยมันเราพอมองเข้าไปเห็นอุปกรณ์ความยาวที่ในการห้ามเลือดอะไรเนี่ยมันก็ครอบคลุมอยู่ก็ถึงอยู่นะครับอาจจะใช้กล้องในกรณีที่ว่าแบบแผลเล็กมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าฮะก็อาจจะเอากล้องเข้าไปแล้วก็แทนที่ว่าเราจะห้ามเลือดผ่านมองผ่านแผลก็ส่องกล้องเข้าไปเหมาะช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่ามันก็ ถ้าเกิดว่าแผลมีความกว้างพอสมควรนะสัก3
ค่ะ
เซนอะไรเงี้ยผมว่ามันก็พอมองเห็นได้นะ
อืม
ก็อาจจะถ้าเกิดว่าเป็นแผล ราวนมหรือว่าแผลปานนมพวกนี้ก็ไม่จำเป็นนะผมว่า
ไม่จำเป็น แล้ว
ใช่แต่คราวนี้พอยุคสมัยมัน เรื่องกล้องมันพัฒนามากขึ้นไงครับ
ค่ะ
เรื่องกล้องมันพัฒนามากขึ้นมันก็เลยกลับมาว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าในเคสที่ เขาไม่อยากมีแผลที่เต้านมล่ะเราก็ย้อนกลับมา ทำวิธีเดิมได้ไหมแผลรักแร้แล้วเราก็
ค่ะ
ใช้กล้องเข้าไปช่วยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็มีปัญหาว่า เราไม่สามารถห้ามเลือดได้เนาะเพราะว่าอุปกรณ์มันไม่พร้อมตอนนี้เรามีกล้องแล้วเราก็สามารถเอากล้องส่องเข้าไปแล้วเราก็ใช้อุปกรณ์ห้ามเลือดเข้าไป ผมว่ามันก็เป็นถือว่าเป็น ก็เป็นถือว่าเพราะถ้าเกิดว่าเราใช้กล้องช่วยเนี่ยแผลรักแร้ก็เป็นวิธีที่น่าสนใจเนาะเพราะว่า
ค่ะ
ตรงบริเวณเต้านมมันก็จะได้ดูแบบ ไม่มีแผลไม่มีบาดแผลเลยอะไร
ค่ะแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยแผลบริเวณไหนเป็นที่นิยมมากที่สุดคะคุณหมอ
จริงๆผมก็มองว่าก็ปัจจุบันก็ยังคงเป็นราวนมอยู่เนาะราวนมนะครับนะเพราะว่า
อ๋อข้างใต้ใช่ไหมคะ
ข้างใต้ใช่ครับเพราะว่าก็อาจจะ ก็เหมาะกับหลายๆเคสอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเคสแก้ที่เคยทำมาแล้วหรือว่าเคสที่ มีความหย่อนคล้อยเล็กน้อยเนาะพอมีความหย่อนคล้อยเล็กน้อยบางทีราวนมเราก็แทบไม่เห็นอยู่แล้วเนาะ
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมครับพอเรามีแผลซ่อนอยู่ในราวนมมันก็ไม่ค่อยได้สังเกตไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับนะโอเคก็ผมว่ามันก็แล้วก็ คนไข้ก็ดูพักฟื้นอาจจะเร็วกว่านิดหน่อยนะครับ
ค่ะ คุณหมอคะและอยากทราบค่ะคุณหมอว่านอกจากมีการเสริมหน้าอกเพื่อเพิ่มปริมาณเนี่ย
ผม
มันก็จะมีคนที่อาจจะอยากจะแก้ทรงที่หย่อนคล้อยอันนี้เนี่ยอยากทราบว่าเวลาที่หย่อนคล้อยเนี่ยจำเป็นไหมคะว่าจะต้องเสริมซิลิโคนเข้าไปหรือสามารถมีเทคนิคไหนที่สามารถ ยกกระชับหน้าอกโดยไม่ต้องใส่ซิลิโคนมีไหมคะ
ปัจจุบันถามว่ามีไหมก็มีนะแต่เพียงว่าก็จะมีวิธีหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์พวกที่ ทำให้เกิด ความร้อนนะครับในการยกกระชับเนื้อบริเวณ เต้านมอะไรเงี้ยแต่ผมว่าก็แต่มันจะขึ้นได้ไม่ค่อยเยอะ
อื
ซึ่งผมว่าบางทีก็
ม
ถ้าคนไข้ต้องการน้อยจริงๆก็น่าจะพอช่วยได้แบบเซนกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ต้องการให้แบบ เยอะๆเลยผมว่ามันก็ยังไม่มีวิธีไหน ที่จะช่วยได้เท่ากับการ เสริมซิลิโคนหรือว่ามีการผ่าตัดยกกระชับร่วมด้วย
ทีนี้เนี่ยแปลว่าคุณแม่ที่ผ่านการให้นมบุตรมาเนี่ย ก็คือ option ที่จะเห็นผลได้ชัดและดีที่สุดก็คือการเสริมเข้าไป
ใช่ครับใช่ครับถ้าเกิดเสริมเข้าไปเนาะก็ ต้องดูปัญหาของคุณแม่ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปัญหาที่เราเจอกันบ่อยแล้วกันเนาะเราพูดกันรวมๆเนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าบางทีก็คือว่าตัวเนื้อหน้าอกเนี่ยมันมีความ
หย่อนคล้อย
ฝ่อลงมีความหย่อนคล้อยมีความฝ่อลงซึ่งวิธีแก้ปัญหา
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยพอเสริมเข้าไปเนี่ยเนื้อหน้าอกดูตึงขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้มันความหย่อนคล้อยมันดูดีขึ้นนะผมว่าโดยส่วนใหญ่เลยประมาณ 80%นะครับ ยกเว้นบางเคสจริงๆที่ว่าหย่อนคล้อยเยอะไปหน่อยนะครับก็
อา
จะอาจจะต้องมีการ ยกกระชับหรือว่าทำวิธีอื่นร่วมด้วย
อาไปดูบางรายการมาเขาบอกว่าคุณแม่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาหลังจาก
อืม
คลอดบุตรเสร็จให้นมลูกเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่า ปานนมหรือ ใช่ไหมคะเรียกปานนมไหมคะคุณหมอ
นมครับปานนมครับ
ปานนมเนี่ยมักจะขยายใหญ่มันมีวิธีผ่าตัดให้เล็กไหมคะคุณหมอ
มีครับมีครับมีครับก็เราก็สามารถทำให้เล็กลงได้นะครับนะเล็กลงได้แต่ก็เล็กลงได้ในระดับหนึ่งเนาะในระดับหนึ่งผมว่านะครับนะอาจจะแบบว่าไม่ถึงขั้นว่า คือมันต้องดูหลายๆองค์ประกอบเนาะทีมันก็เหมือนศิลปะเนาะ
ค่ะ อ๋อ
เช่นบางทีก็คือแบบก็ต้องดูขนาดหน้าอกด้วยต้องดูขนาดหัวนมด้วยอะไรประมาณนี้
ค่ะ อา
บางทีไปถ้าเกิดว่าสมมติว่าขนาดหัวนมใหญ่อย่างเงี้ยแล้วก็ปานนม
มันก็ไม่เท่ากันอีก
ปานนมใหญ่แล้วอยู่เราก็ไปปานนมเล็กแล้วก็พอพ้นจากปานนมก็เป็นหัวนมเลยอย่างเงี้ยมันก็แบบว่า
อา มันก็อาจจะ
มันก็อาจจะเล็กไปก็อาจจะไม่ดีพอจะนึกภาพออกนะ
อืม ไม่ช มันจะไม่ proportion เนาะมันก็อาจจะไม่สวย
ใช่ไหม มันจะไม่พอใช่ใช่ใช่ก็ต้องดูขนาดหน้าอกอะด้วยบางคนก็แบบโอ้โหขนาดหน้าอกใหญ่มาก
อา
อย่างผมก็เคยเจอเหมือนกันว่าขนาดหน้าอกใหญ่มากนะแล้วก็แบบ
ค่ะ
เสริมซิลิโคนมาจะ450 475ซีซีละนะครับแต่ก็อยากแบบปานนมเล็กนิดเดียวเองอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆก็
ก็แล้วแต่ความชอบ
ก็มันแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเนาะซึ่งจริงๆผมก็มองว่ามันก็แปลกๆเนาะหน้าอกใหญ่ๆแล้วก็ปานนมเหลืออยู่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ใช่ เพราะเวลาสัมภาษณ์หมออ้นเนี่ยหมออ้นจะบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดเลยคือทำให้เหมือนธรรมชาติอะไรที่มันรู้สึกว่าผิดธรรมชาติเนี่ยมันจะไม่สวยละ
เนี่ยผมเห็นด้วยกับหมออ้นนะมันก็ต้องเนาะมันก็ต้องใช่พอมันผิดธรรมชาติมันก็จะแปลกๆนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับเพราะว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลจริงๆเป็นความชอบส่วนบุคคลจริงๆ
ค่ะ คุณหมอคะอยากทราบนิดนึงว่าการทำหน้าอกเนี่ยมันมีเทรนด์ไหมคะแบบ
นะครับ
season นี้ฉันอยากให้มันเป็นแบบว่าแบบ มีเนินขึ้นมาเยอะๆ season นี้ฉันอยากมีมันมีไหมคุณหมอ เพราะ
<clears throat>
ใบหน้าคนเราอ่ะมันมีนะใบหน้าคนเราแบบฉันอยากได้ปากกระจับฉันอยากได้ปากฟูอะไรอย่างเงี้ยหน้าอกมีไหมคุณหมอ
ก็มีนะ ก็มี ใช่ ใช่ โอเค ก็ ผมว่า ก็จะบอกว่ามีก็ได้นะแต่เพียงว่าจริงๆมันก็จะแยกเป็นกลุ่มๆไปแหละนะจะแยกเป็นกลุ่มๆไปอย่างเช่น ผมว่าปัจจุบันก็จะมีกลุ่มแบบว่า เซ็กซี่เนาะเซ็กซี่ไปเลยนะครับ
ค่ะ
เน้นเซ็กซี่ เห็นชัดๆนะครับนะกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เซ็กซี่พอดีตัวเหรอหรือจะเรียกว่าแบบ แบบแกรมแกรมอะไรอย่างเงี้ย
อื
ก็คือแบบ
ม
นิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับนะ
ให้ใส่เสื้อผ้าสวย
ใส่เสื้อผ้าสวยเวลาเขาแบบเวลา เขาเปิดรูปตัวอย่างให้ดูส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าแนวคาเฟ่
อ่า
ใส่เสื้อผ้า พอดีตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวเล็กๆหน่อยแต่ก็แบบว่าเบาๆอะไรประมาณนี้ ก็คือยังแบบดูธรรมชาติอยู่อะไรประมาณนี้ครับ
อ่า
อ่า ก็เขาก็บางทีก็ผมว่าหลายๆอย่างก็คงได้รับอิทธิพลมาจาก influ เนาะ
ค่ะ
ผมว่าอย่างเช่นถ้าเกิดว่าบางคนเขาตาม influ เขาชอบ influ สายเซ็กซี่ เขาก็จะมาละตัวเลขเวลาคุยกันก็รู้ละตัวเลขแบบ375 400นี่ก็รู้ละว่าแสดงว่าเขาชอบแบบค่อนข้างที่จะ ใหญ่ๆเซ็กซี่เนาะ
ค่ะ
กับบางคนเดินเข้ามาก็ อยากเสริม200กว่าเนี่ยอันนี้เราก็เดาใจได้ละว่าน่าจะแบบว่าชอบแบบธรรมชาติไม่ต้องแบบว่าเซ็กซี่พอดีตัวแกรมๆนิดนึงอะไร
ค่ะทีนี้คะเรา
ผมว่ามันก็เลย
อยากรู้นิดนึงคุณหมอว่าข้อปฏิบัติหลังการเสริมหน้าอกมาเนี่ยทำไมบางคนเขาดู มันแข็งจริงหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ค่อยนวดเขาไม่ค่อยดูแลเกี่ยวไหมคะ
อืมปัจจุบัน ผมว่าก็คงขึ้นอยู่กับชนิดของซิลิโคนเนาะนะครับนะ
อ๋อค่ะ
แต่ก็ เมื่อก่อนมันก็จะมีแบบค่อนข้างที่จะ แข็งๆหน่อยอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวนี้มันก็ผมว่าส่วนใหญ่ โดยส่วนตัวที่ผมใช้ก็ค่อนข้างนิ่มเกือบหมดเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ ซีเรียสเรื่องนวดมากอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
แต่เพียงว่าก็อาจจะแนะนำบางเคสเหมือนกันนะครับบางเคสว่านวดก็การนวดในที่นี้ผมไม่ได้ ถ้าเกิดว่าในมุมมองของตัวผมเนาะผมไม่ได้มองในแง่เรื่องว่า
ค่ะ
ช่วยเรื่องลดเรื่องผังผืดเรื่องอะไรนะครับแต่ผมว่านวดเพื่อช่วยให้ตัว เนื้อหน้าอกเนี่ย มันขยายเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้มากกว่า
อ๋อคือไม่ได้เกี่ยวเลยว่า
เพราะว่าเวลาเรา
นวดเยอะๆไปเนี่ยนมจะหน้าอกเราจะไม่แข็งมันจะไม่เป็นก็คือไม่เกี่ยวเลยสุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับซิลิโคนขึ้นอยู่กับทรงขึ้นอยู่กับเราอะไรอยู่ดีใช่ไหมคะที่เราเลือก
โอ้ใช่เห็นด้วยครับอย่างถ้าเกิดว่าอย่างบางเคสเนี่ยเขา มีเนื้ออย่างถ้าเกิดเป็นสายคุณแม่นะครับนะสายเป็นคุณแม่ว่าเนื้อหย่อนแล้วมาเสริมเนี่ยผมก็แทบจะไม่เคยแนะนำให้นวดเลยนะ
ค่ะ อ
เพราะว่ามันเหมือนืเป็นการเติมเต็มเนาะ
ม ค่ะ
มันเหมือนเป็นการเติมเต็มก็คือว่าเขาแค่หย่อนเราก็ใส่ไปให้มันเต็มขึ้นสุดท้ายมันก็น่าจะพอดีนะครับนะดูตึงขึ้นดูหายหย่อนคลอยแต่โอเคว่าถ้าเกิดสายแบบว่า คับ A มาเลย
ค่ะ
วัยรุ่นเนาะมหาลัยทำงานอะไรเงี้ยคับ
ค่ะ
A มาเลยอยากได้คับ C เป็นต้นอย่างเงี้ยผมมองว่าการนวดก็จะช่วยให้เนื้อการเสริมซิลิโคนเนี่ยเสริมหน้าอกเนี่ยมันจะทำให้ ผิวหนังอะไรพวกนี้มันขยายขึ้นเนาะแต่เพียงว่า
อ๋อมันบริบทมันไม่เหมือนกัน
ช่วงแรกมันเหมือนกับขยายไม่ทัน อ่าใช่
อา
ช่วงแรกมันขยายไม่ทันถ้าขยายไม่ทันก็จะทำให้คนไข้ก็จะกังวลว่าทรงหน้าอกดูแบบ
ค่ะ
แปลกๆทำไมดู
ค่ะ
เนื้อด้านล่างยังไม่กลมเลยทำไมดูเนินดูสูงสูงจังหรือว่าอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วก็คือเนื้อมันยังขยายไม่ทัน เคสแบบนี้เนี่ยการนวดผมว่าก็ช่วยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะทำให้เนื้อหน้าอกเนี่ยที่มันเป็นคัพ A เนี่ยมันขยายเร็วขึ้น
อ๋อ
นะครับพอมันขยายเร็วขึ้นก็ เข้าที่เร็วขึ้น
ค่ะ
คนไข้ก็จะได้สบายใจเร็วขึ้นนะฮะมากขึ้น
ค่ะ คุณใครอยากทราบอีกหนึ่งบริบทนะคุณหมอก็คือบางคนเนี่ยเดินเข้ามาคุณหมอปริเมินปริมาณเอ้ยประเมินแล้วว่าเออเนี่ยเนื้อหน้าอกอาจจะไม่เยอะไม่สามารถเสริมใหญ่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเวลาคนที่เขาเป็น
ครับผม ประเมินอ่ะ
cancer patient เนี่ยบางทีเขาต้องตัดออกหมดเลยเนี่ยเวลาเสริมเนี่ยเขาสามารถไปเสริมได้ไหมคุณหมออันนี้แบบไม่เคยทราบมาก่อนเลย
โอ้ ก็จริงๆก็เสริมได้นะครับนะ ครับผมแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องขึ้นอยู่กับ หลายๆปัจจัยเนาะเช่นหลายๆปัจจัยอย่างเช่น เรื่องมะเร็งเต้านมของคนไข้เนี่ยคนไข้เป็นระยะไหนนะครับนะจำเป็นที่จะต้องมีการให้ยาเคมีบำบัดการฉายแสงร่วมด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ถ้ารักษาเสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็คือตัวโรคเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ฟรีหรือยังก็คือหายขาดหรือยังอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับนะก็จริงๆก็เสริมได้ครับเสริมได้แต่ก็ควรที่จะต้อง
ค่ะ อืม มีไหมคะคุณหมอ
จริงๆถามว่าปัจจุบันเนี่ยคุณหมอที่เขา รักษาเรื่องมะเร็งเต้านมก็มีการวางแผนร่วมกับคนไข้ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มทำการรักษาแล้วนะ
อ๋
นะ เพราะว่าก็จะไม่เหมือนกันเนาะไม่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวางแผนว่าจะเก็บ
ค่ะ
เต้านมหรือว่าจะเสริมซิลิโคนด้วยเนี่ยนะการจัดการ เรื่องบริเวณผิวหนังเนี่ยต่างกัน
อ
นะครับนะคุณหมือเขาจะต้องเก็บเผื่อไว้ด้วยเนาะเผื่อว่าในอนาคตเราจะใส่ซิลิโคน
ม ค่ะ เออเพราะว่ามัน
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบสมัยก่อนเลยก็คือโทษเนาะก็คือตัดแบนเหมือนผู้ชายเลย
ใช่ๆๆก็เลยไม่รู้ว่าสมัยนี้มันเป็นยังไงเนาะเพราะว่าถ้าสมมุติ
อ่า
ตัดแบนมาเนี่ยก็เลยอยากสงสัยว่าไม่ได้ใช่ไหมคะน่าจะยาก
โอ้ถ้าตัดแบน จะยาก ก็น่าจะยากครับน่าจะยากก็อาจจะต้องใช้
อ๋อ
เนื้อส่วนอื่นร่วมด้วยนะครับถ้าเกิดจะเสริมจริงๆนะอย่างเช่นอาจต้องใช้เนื้อตรงบริเวณหลังเนื้อตรงบริเวณท้อง
อืม ค่ะ เพราะเราก็เข้าใจเนาะคุณหมอผู้หญิงเราอะพอเราไม่มี
เข้ามาเพิ่ม
shape เราไม่มัน <tsk> มัน
การแต่งตัวเนาะมันก็จะทำให้ไม่มั่นใจ
เนาะเราก็เข้าใจได้อ๋อก็ต้องมีการปรึกษาคุณหมอก่อนวางแผนล่วงหน้าไว้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
อาโอเคคุณหมอคะท้ายนี้อยากให้คุณหมอทิ้งท้ายไว้หน่อยสำหรับใครที่กำลังคิดว่าอยากจะเสริมหน้าอกอยู่ค่ะคุณหมอ
ทิ้งท้ายทิ้งท้ายว่ายังไงนะ
ว่าแบบว่าแบบเออแบบสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยเรื่องการแบบเสริมหน้าอกแล้วยังกลัวๆกล้าๆไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอว่าแบบเออเราควรจะไป shape ไหนไซซ์ไหนหรือว่าอะไรที่มีอะไรต้องห้ามก่อนไปเสริมค่ะ
อ๋อครับผมจริงๆก็ ปัจจุบัน เรื่องการเสริมหน้าอก ก็ เป็นเรื่องที่ ก็เป็นถือว่าเป็นการผ่าตัดที่ทำกันบ่อยเนาะในประเทศไทยนี่ผมว่าก็ถือว่า
ค่ะ
เป็น top three เลยนะครับนะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าสาวๆเนี่ยก็ทำแล้วก็ ปัจจุบันการเสริม ซิลิโคนที่หน้าอกเนี่ยก็ไม่ได้ เป็นปัญหาในการที่จะ ตรวจเรื่องมะเร็งเรื่องมะเร็งเต้านมหรืออะไร ในระยะยาวเนาะเพราะจะมีคนไข้บางคนก็เหมือนกันก็จะว่าเอ๊ะถ้าเกิดทำแล้วตรวจได้ไหมซาวได้ไหมก็
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็คือสามารถตรวจได้ตามปกตินะครับนะแล้วก็
อืม ค่ะ
ซิลิโคนที่ ใช้เนี่ยก็ปัจจุบันผมว่าเทคโนโลยีมันพัฒนามาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความเหนียวของเปลือกซิลิโคนนะครับการรั่วซึมอะไรเงี้ยก็ดีกว่าสมัยก่อน
ค่ะ อื
มากๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็บอกว่าเอ๊ะ10
ม
ปีต้องเปลี่ยนไหมเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะไม่จริงนะถ้าเราไม่ได้มีปัญหาแบบไม่พอใจอะไรนะ นะฮะเช่นแบบว่าไม่มีปัญหาว่าอยากเพิ่มไซส์อยากลดไซส์อะไรเงี้ยเนาะอันนี้หมายถึงว่าปัญหาอื่นก็ ปัจจุบันมันก็ตัว นวัตกรรมตัวเทคโนโลยีมันก็พัฒนาไปได้ค่อนข้างไกลจากเมื่อก่อนพอสมควรนะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นหัตถการที่ทำแล้วค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงนะครับสนใจที่จะเสริมก็มีไม่จำเป็นว่าเสริมมันต้องเซ็กซี่เนาะเราสามารถเลือกเสริมให้มัน เราสามารถมาคุยกันได้นะครับมาปรึกษากับ
เสริมบุคลิกได้
คุณหมอได้ว่าเราต้องการใหญ่ประมาณไหนอะไรอย่างนี้ครับนะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องว่าโอ้ถ้าเกิดเสริมแล้วฉันจะต้องเป็นเซ็กซี่เป็นพริตตี้เป็นสาย
ใส่ฝอใส่อะไรไปอ่า
ดาวยั่วหรืออะไรอย่างนี้เนาะไม่จำเป็นเราสามารถเสริม
ค่ะ
พอดีตัวอะไรอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็
ค่ะ ได้
เราก็สามารถมา ดูทรงประเมินอะไรเงี้ยคือเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันเยอะแล้วนะครับอาจจะใช้ภาพสามมิติช่วยให้ดูกันคร่าวๆหรือว่า
ค่ะ อื มค่ะ
อะไรประมาณนี้นะครับนะก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้นะครับก็อาจจะเข้ามาปรึกษาที่เจอผมก็ได้นะครับที่โรงพยาบาล
โอเค
IDL นะครับผม
ค่ะโอเควันนี้ขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะมามอบความรู้ให้กับชาวเม็ดนะคะ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับขอบคุณเช่นกันนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาล่ะนะคะวันนี้หวังว่าเมสเตอร์นะคะจะได้รับความรู้ไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเสริมหน้าอกกันนะคะวันนี้ขอขอบคุณหมอปรัชด้วยนะคะนายแพทย์ปรัชญาพรประชาวัฒน์นะคะ จากโรงพยาบาลไอเดียคลินิกนะคะวันนี้มาพูดคุยเรื่องการเสริมหน้าอกสองกล้องนะคะต่างจากการเสริมหน้าอกแบบอื่นอย่างไรค่ะสัปดาห์หน้านะคะเราจะมาโฟกัสเรื่องราวความสวยความงามและสุขภาพอะไรในช่วง MET in Focus ติดตามได้เลยทุกวันจันทร์ค่ะ
Met in Focus.
Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met in Focus.